สวัสดีครับชาวโลกแล้วก็เพื่อนๆชาว Food Travel ที วี ทุกคนนะฮะ หลังจากที่เพื่อนๆได้เปิดร้านขายปาท่องโก๋ไปแล้วนะครับมีสังขยาเป็นของจิ้มทานคู่ปาท่องโก๋รวยแล้วใช่ไหมครับแต่ยังไม่พอเพราะวันนี้เราจะมีเหมือนสังขยาอีกรูปแบบหนึ่งสังขยาเนี่ยเราเรียกว่าสังขยาชานมอ่าสนใจแล้วใช่ไหมถ้าสนใจทำไงเตรียมจดเลยรายละเอียดนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆทุกคนไปดูวัตถุดิบและส่วนผสมเตรียมจดนะ ได้เรื่องเลย สำหรับวัตถุดิบและส่วนผสมของสังขยาชาเย็นนะครับชานมชาเย็นอะไรเนี่ยแหละเริ่มต้นที่ปาท่องโก๋ปาท่องโก๋เนี่ยไม่ได้เป็นส่วนผสมแต่เราจะทำสังขยาชานมเพื่อมากินกับปาท่องโก๋ อ่าต่อมาน้ำตาลทราย หัวกะทิเข้มข้นนะครับ นมจืด ไข่แดง ผงชา แป้งข้าวโพด และน้ำเปล่าครับ ตอนนี้เราดูส่วนผสมทั้งหมดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับ อ่ะมาดูวิธีการทำสังขยาชานม นะครับทำได้สองแบบแบบแรกคุณผู้ชมจะใช้ผงชานมเหมือนผมก็ได้หรือจะใช้เหมือนไอ้น้ำชาดำเย็นแบบเข้มข้นน่ะโดยที่ยังไม่ใส่น้ำตาลก็ได้อันนี้เป็นอันเข้าใจตรงกันนะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมใช้เป็นน้ำแบบน้ำชาดำเย็นน่ะคุณผู้ชมก็ทำในสูตรเดียวกับเหมือนสังขยาใบเตยเลยคือเติมแต่น้ำตอนนี้ผมเริ่มต้นใส่ไข่แดงลงไปในอ่างผสมก่อน หลังจากนั้นผมก็จะใส่น้ำตาลทราย ครับแล้วก็ตีไข่แดงกับน้ำตาลทรายเนี่ยให้เข้ากัน แบบนี้เพื่อเป็นการช่วยทำให้น้ำตาลทรายนะครับไป ผสมรวมกับไข่แดงทำให้มันไม่เป็นเยื่อด้วย หลังจากนั้นผมใส่ ผง ชานมลงไป แป้งข้าวโพด รู้สึกเหมือนเป็นผู้ชายหวานๆไงก็ไม่รู้ว่าทำของหวานเป็นด้วย น่ารักที่สุดเลย อ่ะ ตีให้ได้แบบนี้ก่อนให้ส่วนผสมแห้งเข้ากันก่อน ตอนนี้ส่วนผสมเข้ากันแล้วนะครับผมจะใส่ในส่วนของน้ำเปล่า นมสดนะฮะ แล้วก็หัวกะทิเข้มข้น อยากจะไปดัดแปลงให้ไฮโซจะไม่ใส่หัวกะทิก็ได้สามารถจะใส่ในส่วนของครีมก็ได้ สีเหมือนน้ำชานมเลยเห็นปะ เดี๋ยวผมขอเวลานะครับคนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนแล้วเดี๋ยวผมไปตั้งบางมารีต่อครับ ตอนนี้นะครับผมตั้งน้ำให้เดือดและผมจะเอาส่วนผสมแบบนี้นะครับขึ้นไปซ้อนเพื่อที่จะให้เจ้าตัว สังขยาชานมของผมเนี่ยนะสุกโดยใช้ความร้อนจากน้ำถ้าคุณผู้ชมเนี่ยเอาไปตั้งไฟเลยนะครับมีส่วนผสมของน้ำตาลและไข่ อาจจะไหม้ได้นะครับอันนี้เนี่ยเป็นวิธีเขาเรียกว่า จะบอกว่านึ่งผ่านน้ำก็ได้หรือว่าจะเป็นภาษาฝรั่งเศสเขาเรียกบังมารีคุณผู้ชมสามารถจะทำได้เหมือนกันอันนี้ชัวร์กว่าชัวร์ที่สุดเลย บอกเลยทำอย่างนี้ดีกว่า ไม่เอาละไม่บอกทางเลือกอื่นละ เพราะลองมาสองทางทางนี้ดีที่สุด ครับคนไปเรื่อยๆสักไม่เกิน สามชั่วโมงเอ้ยไม่ใช่ ไม่เกินห้านาทีเดี๋ยวมันก็จะเริ่มเซตตัวนะครับคุณผู้ชมมาดูต่อตอนที่มันเซตตัวแล้วแป๊บหนึ่งเดี๋ยวโชว์ให้ดู ตอนนี้สังขยาชานมของเราใกล้จะได้ที่แล้วสังเกตว่าตอนแรกๆเนี่ยมันมีฟองค่อนข้างเยอะใช่ไหมพอตอนนี้มันเริ่มเซตตัวเนี่ยฟองมันก็จะค่อยๆหายไปนะครับเวลาคนคุณผู้ชมคนไปในทางเดียวกันไม่ใช่ซ้ายทีขวาทีหน้าทีหลังทีอะไรเงี้ยอย่าทำอย่างนั้นนะครับเราคนไปในทิศทางเดียวกันเพื่อให้แรงเหวี่ยงเนี่ยเหวี่ยงของเหลวไปทั่วทั้งหม้อนะครับความร้อนมันจะได้กระจายตัวไปทั่วทั้งภาชนะมันได้สุกเร็วๆอ่าอันนี้เป็นสาเหตุว่าทำไมต้องซ้ายทีขวาทีหน้าทีหลังทีอย่างนี้ไม่ได้ นะ ทีนี้เมื่อมันเซ็ตตัวคุณผู้ชมสามารถจะเลือกได้ว่าจะให้มันข้นมากข้นน้อยขนาดไหนนะถ้าตั้งนานมันก็จะข้นมากมีความหนืดค่อนข้างเยอะนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมว่าเมื่อเราเอาส่วนผสมทั้งหมดลงไป อยู่ในอุณหภูมิปกติแล้วมันเย็นตัวลงนะครับมันจะมีความหนืดมากขึ้นมาอีกอันนี้แล้วแต่ความชอบของคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมก็จะเลือกแล้วแต่ความชอบของผมเหมือนกันเสร็จเรียบร้อยแล้วผมจะโชว์ให้คุณผู้ชมดูว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟสักครู่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับ สังขยาชานมแสนอร่อยที่จะต้องกินคู่กับปาท่องโก๋คุณผู้ชมรู้หรือยังว่าถ้าจะทำปาท่องโก๋จะต้องไปดูที่ไหนเรามีคลิปอยู่นะครับคลิปนั้นมีชื่อว่าคลิปปาท่องโก๋คุณผู้ชมสามารถจะย้อนกลับไปดูได้มีคนทำขายและรวยมาแล้วหลายคนนะอันนี้ผมแนะนำเลยให้คุณผู้ชมไปทำทานที่บ้านหรือทำขายก็ได้ขอให้รวยขอให้รวยกันเลยทีเดียวก่อนจัดเสิร์ฟอย่าลืมหยอดนมสดหรือนมข้นจืดลงไปนิดนึงเพิ่มความหอมมันให้กับสังขยาชานมของเรา อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าสูตรเนี่ยจะไปดูได้ที่ไหนแน่นอนครับเรามีสูตรและส่วนผสมอย่างละเอียดให้คุณผู้ชมที่เว็บไซต์ของเราที่ food travel dot ที วี ห้ามพลาดเลยทีเดียวสำหรับวันนี้ผมเชฟปูต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ